อยค่อยก็มีเด้อ นะ แม่ผู้ใหญ่กับใครมั่งนะคะ โอ้ เอฟซีน้อยทั้งโรงเรียนเลยบ่ ยายจำลองว่ะ โอ้ย
ว้าว มาแล้วค่ะ หมวกกระโปรงม่วงนะคะ มาดาม โอ้โห สวยมากเลย
กระโปรงสุ่ม
มาแค่นั้นดังก้องโลกเลยแม่ ใช่ค่ะ มาแล้ว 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 ใช่ เราคุณแม่มาลองมาแล้วค่ะ
นักเรียนมานั่งกินอยู่บนโต๊ะนี่บ่แม่ เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เดี๋ยวไปส่องดู นะคะ
เด็กๆ เด็ก ไอศกรีมมายังลูก
ไอศกรีมก็มานะคะ
ยังบอก
สวัสดีค่ะ คุณย่าคนสวย
ใช่ ใช่ แต่มันหนัก พ่อมาพ่อ
สวัสดีค่ะแม่ยาย ทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนคะ
เลี้ยงนักเรียน
กกตูมค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว ยายลองน่ารักค่ะ คุณบรรทายจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ
สาธุด้วยนะคะแม่ผู้ใหญ่
เอาเลิกเลย
ยัง
ลงมาทำไม อะไรนะ
ไม่ได้หมวกไม่ไง
อ๋อ ไม่เป็นไร
มาดามมันใส่หมวกแล้วไม่เห็นดอกไม้พ่นได้
น้องๆ น้องๆ เห็นแล้ว น้องๆ
ไปส่งแล้วบอก
เห็นแล้ว
เอาอะไรมาลูก
โอ้ เอฟซียายทั้งหมดบอก
เอฟซีบอก
เอฟซียาย เอฟซียาย เอฟซีก้อย เอฟซีเด็กนักเรียน
น้องแอนเลี้ยงเนื่องโอกาสอะไรคะแม่ เนื่องในโอกาสอะไร ทำบุญให้พ่อแม่ของแอนค่ะ
เออ ทำบุญให้พ่อแม่
แม่พีเอารถเข็นให้ยาย
อะไรนะ น้ำโค้กครูให้กินเหรอ เวลาเรียนเหรอลูก
แม่พี่ ไม่ใช่ว่าแม่บอกแม่พี่เอารถเข็นให้ยายลอง
สวัสดีค่ะ
เดินนางงามให้ยายลอง สวัสดีค่ะยายลอง แม่ออฟยืนหน้า
เอาก็เลี้ยงอาหารใส่
โอ้ มันจะเห็น
หนูมากินน้ำโค้ก
ตอนเที่ยงมากินนี่
ครับ ไม่ได้มา
นี่ค่ะแม่แม่นะคะ
<laughs>
เห็นไหมคะ FC เห็นยี่บอ เอาออกการ์ดใช่ไหม เห็นนะเห็นแม่อยู่เนาะ
นี่นะคะตอนนี้นะคะ FC ทุกท่าน
แม่ผู้ใหญ่จากฮ่องกง
นี่นะคะ
แม่พีใส่หมวกจ้าแม่น้องมาเรียนที่โรงเรียนนี้บอกแม่ อ๋อมาเรียนที่โรงเรียนนี้ค่ะลูกคนเล็กนะ
เบิดแล้ว
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีนะคะมีที่น่ารักทุกคนขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลัง
โอเค
นี่ค่ะก็
ใจแม่
เด็กนักเรียนอยากกินน้ำโคกยายก็บอกว่ากินได้
เตรียมนะก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้ เราก็มาตั้งที่โรงอาหารเลยนะคะ
สาธุบุญนะคะโมทนาด้วยค่ะ มีคนลงมาอีกช่องว่ายามกลางวัน
สวัสดีจ้าคุณธนาพรค่ะสวัสดีค่ะ
น่าขึ้นบ่
เดี๋ยวเต้ค่ะพ่อเปาของหนูวันนี้ใส่หมวกหล่อเชียวแม่ออฟ
ค่ะวันนี้ก็มีเงาะด้วยนะคะ
แม่ถ่ายรูปไหมจะเอาไปติดกับป้าย
มีเงาะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้นะโรงทานนะคะของแอนชาแนลนะคะ
นี่ก็แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ค่ะ
หนูจะให้
ไอศกรีมก็มีฮะ
คนถ่ายรูปให้หนูนะไปติดเป่าบุญจิ้น
โอ้ไอศกรีมด้วยนะคะ
อะไรนะ
วันนี้นะคะ FC
ปลาบุญจิ้น
ก๋วยเตี๋ยวท่านเป่า
รับรองนะน้องพลอยนะไปให้พุงยุบเมื่อคืนนี้พุงป่องอีกแล้วค่ะ FC
โอ้ดู มาดูยายลองท่าน
ค่ะ
FC น้อยค่อยทั้งโรงเรียนเลยนั่นน่ะ
เห็น
FC
ยายเลยร้องเรียกพักยาย่
นี FC
นะคะ FC มาดามนะคะ
FC มาดามมันคือตัวใหญ่แท้เนาะ นำโดยนักเลงเลค่ะ
อ๋อแม่ออฟวันนี้แม่พี
เอ
วันนี้
ใส่
อ
ให้พักเขาบอกลูก
หมวกแม่สวยบอก
ก็นี่ไงมากินนี่แหละนักเรียนน่ะ
เห็นแต่ตาใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวให้
อ๋อ
ใช่
มีแต่คนหล่อๆเว้ยช่องเลเว้ย แหมอายายนะจะเป็น FC ยายผัดอายาย ฮะ
อันโตพวกมึงแบบนะอันนั้นนะอันโต
เรียนเยอะไหมคะ 150 คนค่ะฟารีชาแนลนะคะ
ขึ้นรถน้ำมันหวานน่ะ
โอ้
550ค่ะ
บ่
มาบ่วงมาถามความรู้สึกเด็กๆนี่
เพื่อนเลค่ะ
เด็กๆ
เด็กๆมานี่มาให้ยายถาม
นี่สัมภาษณ์นี่
สัมภาษณ์เลย
วันนี้ดีใจบ่ดีใจบ่เลยจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่
เอาเพื่อนมาสัมภาษณ์ด้วยเลย
วันนี้สวัสดีค่ะแม่ออฟสวัสดีค่ะนี่ค่ะแอดมินทั้งหมดเนาะ
มานี่
ก๋วยเตี๋ยวมา
เป็น FC ยายเดี๋ยวจะถามว่าเอา ขอโทษด้วยขอโทษ อายบ่
เอาไปแม่
เด็กนักเรียนก็อายแล้วค่ะ FC
วันนี้นะ วันนี้แม่ผู้ใหญ่เอา
ดีใจไม่จะได้กินไอศครีม
ใจครับ
ไอศครีมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วยดีใจไหม
ใจครับ
ดีใจก็ตบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ น่ารักจังเลย
ไปเล่นทางนู้นค่ะบอกค่ะอย่าประกวดนะคะถึงจะปวดแล้วก็ไม่อ่านเด้อ แม่ออฟ ถ้าที่ร้านใส่แต่งตัวแบบนี้น่าจะน่ารัก เพราะเราออกสื่อไปทั่วโลก โอเคค่ะ ถ้าให้แต่งนี้ก็แต่งได้ค่ะ
ผลไม้ย่าหนิง เด็กไม่สวมแมส
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน
อ๋อ เด็กที่โรงเรียนนี้ไม่สวมแมสค่ะ
เด็กน้อยนะ บอกแมสมา ยังบ่มีแมสบ่มี
เอาเขากินแล้วบ่
ถือไว้
โอ้ย ได้ ไปเลยกลับเข้าห้อง เดี๋ยวครูจะว่านะ
ปู่นะคะ
มันพออยู่หรอก มันเยอะอยู่ มันจะกินนะ
เดี๋ยวให้ยายช่วยอะไรบ้าง หมดแล้วบ่แอน หมดเลย
แม่มาช่วยเป็นกำลังใจค่ะ
จ้า บุญในวันนี้ขอให้ลูกแอนได้บุญเยอะๆ
พูดเลยค่ะ
ไม่ บุญวันนี้ก็ขอให้ลูกแอนได้บุญ
ขอบคุณนะคะ FC ช่องแม่นะคะ ขอบคุณแม่ที่มานะคะ ขอบคุณย่านะคะ ย่าหนิงด้วยนะคะ
มาช่วยแล้วว่าให้
ค่ะ ลูกมาให้กำลังใจค่ะ
ให้มีเงินให้มีทอง สาธุ ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
สาธุจ้ะ
เรียนก็ให้จบ
ค่ะ สาธุ
ขอให้ลูกแอนนะ
ค่ะ
จงมีแต่ความสุข
ค่ะ
แล้วก็จิตใจดีๆ แบบนี้เสมอไปเด้อลูกเด้อ
จ้า สาธุค่ะ ขอบคุณแม่จำลองนะคะ
ค่ะ แล้วก็ลูกหลานเพิร์นด้วย
นี่นี่
หลานเพิร์นค่อยกระมก
ขมุกขมิ้น
ขมุกขมิ้นทำคลิปให้แม่
หม่อม สวัสดีค่ะ แฟมิลี่ แฟมิลี่ค่ะ ไม่ใช่ฟอร์มาลี่นะ ถ้าฟอร์มาลี่ ฟอร์มาลีนนี่เสร็จเลย
เนาะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ฮะ อ๋อ
แอนน่ะเป็นคนเลี้ยงอะไรให้แม่นะ
พ่อแม่ค่ะ ทำบุญให้พ่อแม่
เลี้ยงทำบุญให้พ่อแม่
ค่ะ
ของแอน แอนหันหน้ามาได้เถอะ แม่จะจบคลิปนี้น่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แอนชาแนล แล้วก็
แฟมิลี่
เออ แอนแฟมิลี่
มา มา มาลูก มา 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 นี่ค่ะ
เพิ่นมาด้วย
นี่ นี่ นี่ค่ะ ค่ะ นาคน้อย 1689 ค่ะ
นาคน้อย 1689 นะคะ เอ้ย น่ารักจังเลย
นี่นะ
ให้ยายก่อน
อ่ะ ยายมา ยาย ยายมา
ก็ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
โอ้โห
ไอติมมาแล้ว แต่ครูเขายังไม่เลิก นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ
อ่ะ เปิดทางไอติมก่อน
ค่ะ
ไอติมมาแล้วนะคะ ไอติมมาแล้ว